สวัสดีค่ะ พบกับแอบส่องห้องผ่า EP ที่ 15 ค่ะ วันนี้นะคะ คนไข้บินมาไกลจากภูเก็ตเลยนะคะ เพื่อมาดูดไขมันกับ TheYoung Clinic โดยเฉพาะเลยค่ะ แอบได้ยินมาว่าคนไข้เนี่ยดูรีวิวของเรามาเป็นปีแล้วนะคะ แอบส่องไลฟ์สดของเราตลอดเลยค่ะ แล้วก็ตัดสินใจมาเลือกดูดไขมันกับเราที่ TheYoung Clinic ค่ะ เคสวันนี้นะคะ คนไข้เนี่ยเหลารอบแขนเรียวแบบ 360 องศาเลยนะคะ ตั้งแต่หัวไหล่จนถึงข้อศอกเลยค่ะ เป็นเทคนิคแบบ liposculpture พิเศษที่ TheYoung Clinic เท่านั้นนะคะวันนี้นะคะ คนไข้ก็ทำกับคุณหมอโบ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณหมอโบก็อยู่ในห้องผ่าตัดแล้ว จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามแอบส่องไปดูกันเลยค่ะ ไปกัน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กับคุณหมอโบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ สำหรับวันนี้นะคะ ที่ใช้เทคนิค liposculpture เนี่ยมันพิเศษยังไงคะคุณหมอ
ที่เรียกว่า liposculpture คือเราปรับรูปทรง เราไม่ใช่แค่เอาไขมันออกอย่างเดียว ปัญหาของคนไข้ก็คือท้องแขนเนี่ยค่อนข้างย้วยลงมานะคะ แล้วก็ส่วนของหัวไหล่เนี่ยใหญ่ มีไขมันเกาะบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่ค่อนข้างเยอะ คนไข้เป็นคนออกกำลังกาย แต่ว่ามองไม่เห็นกล้ามเนื้อเพราะว่าไขมันเนี่ยเขาบังลายกล้ามเนื้อเอาไว้ การดูด liposculpture วันนี้เราก็เลยทำการดูดไขมันบริเวณตั้งแต่หัวไหล่ลงมาจนถึงท้องแขน แล้วก็มาจนถึงข้อศอก สังเกตว่าข้อศอกของคนไข้เนี่ยก็จะป่องๆออกมาเหมือนกัน เราดูดทั้ง tract เลย
แล้วทำไมคุณหมอถึงเลือกใช้เป็น Vaser Smooth 2.2 ในวันนี้คะ
เนื่องจากมวลไขมันค่อนข้างเยอะค่ะ ตัว Vaser Smooth 2.2 เนี่ยมันสามารถละลายไขมันได้นุ่มนวลแล้วก็เกลี้ยงเกลา โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยถ้าไม่มี Vaser นี่ยาก ไขมันบริเวณหัวไหล่เป็นไขมันที่เหนียวเกาะอยู่บนกล้ามเนื้อ เราต้องใช้ตัว Vaser เนี่ยปล่อยพลังงานเข้าไปเพื่อให้ไขมันเขาละลายเป็นน้ำเราถึงจะดูดออกมาได้ค่ะ ถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ยจะค่อนข้างยากเลย
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมล่ะคะ เราก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้เลยค่ะ ใครที่มีปัญหาแขนใหญ่แขนย้วย ไขมันสะสมบริเวณแขน ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่ลดลง และกำลังแอบดูไลฟ์สดหรือวิดีโอของเราอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องมาดูดไขมันที่ TheYoung Clinic ได้เลยค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับดูดเหลารอบแขนเรียว 360 องศาแบบนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง 39,999 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักเข้ามาที่แฟนเพจ TheYoung Clinic หรือ Line @TheYoung Clinic ได้เลยนะคะสำหรับแอบส่องห้องผ่า EP หน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย